เพราะคนรุ่นใหม่กระจอกก็เลยจนใช่ไหม ถ้าเลือกได้เพื่อนๆอยากทำงานสัปดาห์ละกี่วันหรอครับ สัก 3 วันพอไหมครับ จะได้หยุดเยอะๆหน่อยครับ แต่ในความจริงคือเพื่อนๆทำงาน 5-6 วัน บางคนทำ7วันแบบไม่มีวันหยุด non stop เลยด้วยซ้ำแต่ก็ไม่มีวันมีชีวิตที่ดีขึ้นได้หรอก สาเหตุที่เป็นเบื้องลึกที่แท้จริงที่ทำให้คนรุ่นใหม่ทำงานให้ตายโหงไปข้างหนึ่งก็ไม่มีวันสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่ฆ่าคุณจริงๆ คือเงินเฟ้อเว้ย คุณคิดว่านักการเมืองเลวระบบการเมืองห่วยใช่ปะประเทศก็เลยไม่ดีสักทียีราฟยอมรับนะว่าระบบการเมืองมันเวรตะไลจริง แต่อาวุธหลักที่ใช้ในการทำลายชีวิตพวกคุณให้ตายทั้งเป็น คืออภิมหาเงินเฟ้อ ถ้าคุณไม่เข้าใจเงินเฟ้อจะทำงานไปอีก 20 ปีทำงานจนตายโหงไปข้างหนึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ความขยันของคุณจะโคตรไร้ค่า อันนี้ยีราฟเอาข้อมูลจากหนังสือเงินเฟ้อคือคดีอาญาของพิชิตเจ้าของชิดเบียร์สุดหล่อนะครับ ด้านหลังพิชิตเขียนเลยว่านี่คือหนังสือที่พวก elite และผู้มีอำนาจไม่อยากให้ใครอ่าน มึงจะได้รู้น้อยๆและจนต่อกันต่อไปอ่ะประโยคหลังอันนี้ยีราฟเติมเองนะครับ เพราะเงินเฟ้อจริงๆแล้วมันทำให้ราคาแพงขึ้นไวมากๆ แต่พิชิตเขียนไว้ว่าไงครับ แต่รัฐบาลดันเสือกบอกแล้วว่าเงินเฟ้ออ่อนๆที่กดหัวประชาชนให้จนลงทุกวันนั้น ดีต่อระบบเศรษฐกิจดีพ่อมันสิ พี่ชิดจะบอกอะไรให้แม่งมันหลอกมึง โหพี่ชิดพี่แม่งไอดอลยีราฟเลย ถ้าวันหนึ่งยีราฟออกหนังสือนะยีราฟจะเอาภาษาแบบนี้เลย คนจะได้เหมือนโดนชกจนตาสว่าง อีกหัวข้อหนึ่ง CPI และเงินเฟ้ออ่อนๆ คือเรื่องตอแหล แค่ชื่อหัวข้อก็เจ็บจี๊ดแล้ว ใครสนใจหนังสือเล่มนี้คลิกตะกร้ามุมล่างซ้ายได้เลยนะ ถ้าหนังสือการเงินมันไม่เทพจริงยีราฟไม่แนะนำให้เสียเวลาหรอกครับ เล่มนี้ยีราฟอ่านแล้วแม่งโคตรดีใครไม่อ่านพลาดโคตรๆ